ยิ้มก่อนสิยิ้มก่อนยิ้มก่อนเอา <laughs> โอเคลูกไป วันนี้จะวุ่นวายกว่าเมื่อวานเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน นี่คือน้องสาวผม พ่อไลฟ์ นี่คือเมียผม นี่คือหลานๆและลูก
มันดูกระล็อกกระแลกจัง
นี่คือ คุณปู่
เร็ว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 
นี่คือน้องผม
วางอย่างนี้ดีกว่าพี่บัว อันนั้นมันดูกระล็อกกระแลก
อ่ะไม่มีใครอยู่ในนี้แล้ว ไอวาไม่จอยอ่ะแล้ว theephee ไปไหนหมดอ่ะ แหม มันบ้านเธอเปล่าอ่ะ อัญญาวันนี้อัญญาไม่ค่อยสบาย ติดเป็นคนสุดท้ายของบ้าน
การเป็นหวัดเป็นเรื่องธรรมชาติ
เฮ้ยเอาน้องพีกลับมานี่น้องพีต้องมารดน้ำคุณย่าแล้ว
โอเค ไปเลยไหมโจ
น้องพี่อยู่ไหนอ่ะ
น้องพี่ไปดูเต่ากับ
น่าจะไปกับไปกับอาตั้มเมื่อกี้ก็ว่าสวัสดีกันอย่างดูกอดแค่ก่อน
ทุกคนตอนนี้คือ Star Party อยู่นะครับ ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
นี่มันเกิดยังไงกับ อย่าเพิ่งนะลูกเดี๋ยวบอก ไปตามพี่ตั้มสิ ตามใครสิ เอายังไงจองร้านไว้6 โมงเนี่ย
เอาแย่เอาแล้วอ้าวชวน ปู่ย่ามานั่งเร็ว นี่ไง ไม่ใช่วายุวัตตะไม่ได้นั่งนี้ อ่ะมาแล้วคนนี้ อุ้ย
เดี๋ยวเราต้องรดน้ำให้คุณปู่คุณย่าน้องพีวางก่อน
อ่ะ นาทีครึ่งแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับ ก็ส่งดาวให้เราได้
มาเลย